กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมทรงยศรามสูตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยขอเสนอยติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาการตั้ง กองทุนรักษาป่าต้นน้ำกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพทรัพยากรป่าไม้นับว่าเป็นทรัพยากรหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เนื่องจากเป็นแหล่งธรรมชาติที่สร้างอากาศบริสุทธิ์เป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าและเป็นแหล่งที่ทำให้ระบบนิเวศสมดุล แต่ตลอดเวลา 5 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันประเทศไทยประสบปัญหาการลดลงของจำนวนป่าไม้อย่างต่อเนื่อง โดยจะเห็นได้จากเมื่อปี 65 นะครับประเทศไทยมีพื้นที่ป่าไม้เหลือเพียง 31.57 ของพื้นที่ทั้งประเทศซึ่งลดลงจากปี 64 ประมาณ 0.02% สาเหตุสำคัญที่ทำให้พื้นที่ป่าไม้ลดลงก็ได้แก่การเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินการเกิดไฟป่าและการบุกรุกทำลายป่าเป็นต้นซึ่งนับว่าเป็นปัญหาดังกล่าวจะยิ่งทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นหากได้รับการป้องกันและแก้ไขอย่างแท้จริงและแนวทางหนึ่งที่จะสามารถนำมาแก้ไขกับปัญหานี้ได้ก็คือการจัดตั้งกองทุนรักษาป่าต้นน้ำโดยการจัดตั้งกองทุนเพื่อทำหน้าที่ในการผลักดันกระตุ้นสนับสนุนและร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงชุมชนท้องถิ่นในการทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนต่างๆเช่นการอนุรักษ์ดูแลรักษาและการพัฒนาป่าไม้ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญของประเทศให้คงความอุดมสมบูรณ์ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของชาติแผนแม่บทในยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยซึ่งหากกองทุนดังกล่าวสามารถจัดตั้งและดำเนินการเป็นรูปธรรมขึ้นมาจะส่งผลให้เป็นประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนทั้งประเทศอย่างต่อไปดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการจัดตั้งกองทุนรักษาป่าต้นน้ำเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมและมีแนวทางในการดำเนินการต่างๆที่ชัดเจนเพื่อเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการรักษาทรัพยากรป่าไม้ในประเทศให้มีความอุดมสมบูรณ์และยั่งยืนผมจึงขอเสนอยติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการตั้งกองทุนรักษาป่าต้นน้ำตามข้อบังคับการประชุมสภาปี 62 ข้อ 49 และข้อ 50 นะครับดังมีรายละเอียดดังนี้นะครับ พวกเราคงต้องยอมรับว่าน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อการเกษตรน้ำเพื่อการอุตสาหกรรมน้ำเพื่อเชิงพาณิชย์หรือน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคหรือน้ำเพื่อการอื่นใดนะครับแต่เราก็มาดูว่ากฎหมายที่เกี่ยวกับน้ำนะครับเรามีกฎหมายที่เกี่ยวกับการคณะกรรมการกองทุนที่ดูแลลุ่มน้ำทั้ง 22 ลุ่มน้ำมีคณะกรรมการมาดูแลแต่ก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาในระยะหลังเนี่ยกองทุนนี้ก็เหมือนเสือกระดาษนะครับเหมือนอย่างเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนผมไปกับกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย รับเรื่องของสภาไปดูเรื่อง ทะเลสาบสงขลานะครับซึ่ง ชาวบ้านเขาก็มาบอกว่าแต่ก่อนคณะกรรมการกองทุนเนี่ยก็เข้มแข็งนะครับสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์แต่ตอนหลังมาก็ ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เต็มที่นะครับงั้นก็เลยเห็นว่ามันส่วนใหญ่มันเป็นเสือกระดาษเพราะฉะนั้นกฎหมายต่างๆเหล่านี้น่าจะได้มีการปรับปรุงนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจากปรากฏการณ์สภาวะโลกร้อนเอลนิโยนะครับก็ทำให้สภาวะน้ำลดและส่วนหนึ่งที่น้ำลดนะครับก็เกิดจากปริมาณป่าไม้ที่ถูกลด ถูกลุกลานนะครับถูกบุกรุกถูกทำลายนะครับพื้นที่ป่าสงวนลดลงก็เลยทำให้แหล่งผลิตน้ำแหล่งผลิตความชุ่มชื้นของป่าไม้ต่างๆลดลงนะครับสาเหตุหนึ่งนะครับก็คือปัญหาของคนที่เขาอยู่กับป่านะครับเราก็ต้องยอมรับว่าชาวบ้านทั่วประเทศในหลายพื้นที่นะครับมีปัญหาเรื่องเอกสารสิทธิ์เขาอยู่กับป่ามาแต่พ่อแต่แม่ปู่ย่าตายายบางคนอยู่มาเป็นร้อยปีนะครับแต่พรบป่าสงวนเพิ่งออกมาเมื่อ60 กว่าปี60 กว่าปีนี้พอออกมาปุ๊บเนี่ยคนที่อยู่โดยชอบด้วยกฎหมายมันก็ไม่ชอบด้วยทันทีนะครับซึ่งเขาอยู่กันมา แต่คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับพอเขาเกิดไม่ชอบขึ้นมาเนี่ยด้วยกฎหมายเขาก็ต้องอยู่กับภาครัฐและรัฐเองก็ไม่สามารถที่จะดูแลความเสมอภาคของเขาได้นะครับเขาก็ต้องบางทีเขาเข้าไปเก็บอาหารป่าไปดูเก็บเห็ดเนี่ยติดนะครับถูกจับก็มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างที่เราได้รับรู้รับทราบงั้นเราจะทำยังไงให้คนต้นน้ำเนี่ยให้เขาหวงแหนรักษาป่านะครับเหมือนเราทำเขื่อนอย่างเงี้ยนะครับคนที่มีปัญหานะครับไม่ได้ประโยชน์คือบริเวณที่สร้างเขื่อนหรือบริเวณเหนือเขื่อนคนที่ได้ประโยชน์คือบริเวณปลายเขื่อนนี่ก็เช่นกันนะครับคนที่หวงแหนหรือดูแลป่าก็คือคนต้นน้ำแต่คนที่ได้ประโยชน์คือปลายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราควรจะแก้ไขตรงนี้อย่างไรนะครับเราก็ควรจะต้องมีการจัดตั้งนะครับหาทางตั้งกองทุนมันดูแลเพราะดูอย่างเมื่อมีการรัฐประหารเมื่อปี 57 เนี่ยอันนี้ส่งผลมากเลยต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับเพราะพอตั้งเกิดปี 57 มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของคณะรัฐประหารเนี่ยเขามีโครงการทวงคืนผืนป่านะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องประชาชนที่อยู่ในป่าเนี่ย ยังได้รับการดูแลจากภาครัฐโดยเสมอภาคนะครับถึงแม้กฎหมายจะห้ามแต่ก็พออนุโลมแต่ตั้งแต่ปี 57 เป็นต้นมาเนี่ยหมู่บ้านต่างๆทั่วประเทศเนี่ยนะครับที่อยู่ในเขตป่าเนี่ยเวลาจะทำโครงการแม้หน่วยงานของรัฐมีงบประมาณมีอะไรต้องมีเอกสารรับรองนะครับจากกรมป่าไม้มาถึงจะดำเนินการได้มันก็เลยเกิดสภาวะสองมาตรฐานคนพื้นล่างพื้นราบทำได้แต่คนที่เขาอยู่ใกล้ๆป่าอยู่กันมาเป็นร้อยปีทำไม่ได้อย่างจังหวัดน่านบ้านผมนะครับ มีประวัติศาสตร์มาตั้งแต่พระยาขุนฟองเมื่อ700กว่าปีมีพระเจ้าผู้ครองนครมา64พระองค์และพื้นที่ป่า 70% เนี่ยเพราะฉะนั้นให้เห็นว่าคนเขาก็จัดกระจายอยู่เต็มที่แค่เฉพาะสงครามนะครับแย่งชิงเกลือเมื่อ 300-400 ปีก่อนที่บ่อเกลือเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าชุมชนเนี่ยเขามีมาก่อนแต่ก็ได้รับผลกระทบขึ้นมาจากพรบป่าสงวนเพราะฉะนั้นทำยังไงนะครับที่เราจะทำให้เขาผูกพันรักษาป่าให้เขาดูแลป่าให้เขามีความภาคภูมิใจนะครับเพราะถ้าเราไม่แก้ไขปัญหาเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆป่าก็จะถูกทำลายนะครับฉะนั้นผมก็จะคิดว่าควรจะต้องมีกองทุนสักกองทุนมาดูแลมารักษาป่าต้นน้ำจริงอยู่มีหน่วยงานต่างๆหลายหน่วยงานมาดูแลนะครับเช่นการทำแนวกันไฟป่าซึ่งผมเห็นก็บางปีก็มีบางปีก็ไม่มีมันไม่มีหน่วยงานหลักที่จะมาดูแล ผมก็เลยคิดว่ามันควรจะต้องมีกองทุนนะครับสักกองทุนมาที่จะมาดูแลพัฒนาป่าและมาอุดรอยรั่วนะครับของข้อกฎหมาย อย่างเช่นข้อกฎหมายที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับปี 57 ว่าเวลาเราจะทำอะไรในพื้นที่ป่าเนี่ยมันจะต้องมีเอกสารจากกรมป่าไม้นะครับมารับรองถึงจะจัดซื้อจัดจ้างได้ไม่งั้นทำไม่ได้งั้นถ้าเราสามารถให้กองทุนรักษาป่าต้นน้ำเนี่ยเขาได้ดำเนินการหรือเขามีส่วนนะครับเพราะเขาต้องดูแลป่าอยู่แล้วเนี่ยเอางบของรัฐเข้ามาเขาดูแลให้ถ้าไม่มีการบุกรุกไม่มีการทำลายป่าเพิ่มขึ้นนะครับเช่นทำถนนทับถนนเดิมหรือทำอะไรโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ในเขตหมู่บ้านอันนี้ก็จะทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจในการที่จะรักษาป่า คราวนี้นะครับอย่างเช่นที่ผมเสนอการตั้งกองทุนป่าเนี่ย มันไม่ใช่แต่ดูแลป่าอย่างเดียวนะครับเรายังดูแลคนนะครับแล้วก็ดูแลชุมชนหมู่บ้านที่เขาอยู่รอบๆป่ารวมทั้งสัตว์ที่เขาอยู่ในป่านะครับอย่างเช่นพะเยาเนี่ยก็มีนกยูงอยู่เยอะนะครับหลายพื้นที่นะครับเราจะต้องอนุรักษ์ไว้หรือเราสามารถจะไปทำระบบนิเวศนะครับทำฝายแกนซีเมนต์นะครับไม่ใช่ฝายก็สามารถสร้างความชุ่มชื้นในป่าได้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้คือคณะกรรมการกองทุนจะต้องได้มากำหนดการนะครับมากำหนดว่านโยบายอยากจะทำอะไรที่เราจะดูแลป่ามานะครับคราวนี้คนก็สงสัยว่า กองทุนต่างๆเนี่ยเราจะเอาเงินมาจากไหนผมก็ไปศึกษาดูว่ากองทุนในประเทศเนี่ย มันมีแหล่งรายได้มาจากไหนบ้างมีประเภทใดบ้าง กองทุนแรกนะครับก็คือกองทุนที่รับงบประมาณจากรัฐโดยตรงนะครับยกตัวอย่างเช่นกองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับจัดขึ้นตามพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติปี 35นะครับก็ดูเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องน้ำเสียนะครับอันนี้ได้งบประมาณจากรัฐโดยตรง กองทุนประเภทที่2คือกองทุนที่ได้รับเงินจากเครือข่ายทวิภาคีและพหุภาคีองค์กรหลักซึ่งดำเนินการโดยรัฐนะครับเช่นกองทุนหุ้นส่วนคาร์บอนป่าไม้ FCPF นะครับก็จะดูแลในเรื่องของสภาวะก๊าซเรือนกระจกและก็การทำลายป่า กองทุนที่3ก็คือกองทุนที่รับเงินจากภาคเอกชนนะครับเช่นกองทุนฟื้นฟูภูมิทัศน์ป่าและอาหารยั่งยืนตามศาสตร์พระราชาปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับแล้วก็ กองทุนอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมยกตัวอย่างผมเห็นของภาคเอกชนที่เข้ามาเนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมเห็น SCG ก็ทำแต่ไม่ได้ทำที่น่าน คือผมเห็นภาคเอกชนเข้ามาเนี่ยคือเวลารัฐไปปลูกป่าผมอยู่จังหวัดน่านเนี่ยเห็นหน่วยงานรัฐก็ไปปลูกป่าปีนี้ปลูกดอยนั้นอีกปีปลูกดอยนี้ปีนั้นปลูกดอยนี้พอ 3-4 ปีก็กลับมาถ่ายรูปปลูกอยู่ดอยเดิมเนี่ยครับ งบดูแลป่าไม่มีมีแต่งบปลูกป่าเงินทองไม่รู้เท่าไหร่ปลูกวันนี้เสร็จพอกลับไปไม่มีงบดูแลป่านะครับชาวบ้านก็ถอนปลูกข้าวโพดนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงว่ามันต้องมีงบที่จะรักษาดูแลที่ผมยกตัวอย่าง SCG นี่ผมได้ข่าวว่า บางจังหวัดเขามีพื้นที่ไปให้หมู่บ้านชุมชนที่เขารักษาป่านะครับมีงบไปให้เขาดูแลนะครับถ้าป่ายังคงอยู่กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ทำให้เขาภาคภูมิใจในการที่จะดูแลป่าเพราะฉะนั้นภาคเอกชนเขาก็พร้อมที่จะดูแลนะครับ อันที่4นะครับกองทุนประเภทที่เราจะเอาเงินจากปลายเหตุมาดูแลต้นเหตุนะครับผมยกตัวอย่างเช่นกองทุนสสสนะครับส่งเสริมสุขภาพเราเอาเงินภาษีบาปจากภาษีเหล้าภาษีบุหรี่นะครับเอามาดูแลนะครับตั้งโครงการมีคณะกรรมการทุนระดับจังหวัดระดับประเทศทำโครงการที่จะพัฒนาสุขภาพชีวิตของคน หรือกองทุนผู้ประสบภัยจากรถนะครับที่เราประมูลป้ายทะเบียนก็มาดูแลคนที่มีปัญหาจากผู้ประสบภัยจากรถนะครับหรือประเภทที่6นะครับก็คือกองทุนประเภทผสมผสานจากทุกๆฝ่ายเข้าด้วยกันนะครับซึ่งจริงๆผมก็อยากใช้กองทุนที่ผมนำเสนออยู่นะเหตุนี้คือกองทุนรักษาป่าต้นน้ำเนี่ย มาจากการผสมผสานนะครับผสมผสานจากไหนบ้างจากภาครัฐคือรัฐอาจจะให้เงินสนับสนุนเพราะอย่างที่ผมบอกว่ากองทุนเนี่ยอยากจะให้มาอุดช่องว่างของข้อกฎหมายที่รัฐไม่สามารถจะไปดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตป่าได้โดยเสมอภาคกันให้เขาสามารถไปดูแลทำงบประมาณที่ไม่ได้บุกรุกป่าเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการทำถนนลาดยางทับที่เดิมทำโครงสร้างพื้นฐานในหมู่บ้านที่ไม่ไปบุกรุกป่าเพิ่มนะครับรวมทั้งทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการรักษาป่าโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวกันไฟรักษาสภาพความชุ่มชื้นของน้ำหรือรักษาสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็นี่คือในส่วนที่ว่าจากภาครัฐโดยตรงนะครับอันที่สองนะครับนอกจากของภาครัฐโดยตรงเนี่ยก็อาจจะมาจากภาคองค์กรรัฐวิสาหกิจเพราะรัฐวิสาหกิจหลายแห่งเนี่ยเขาก็มีนโยบายที่จะดูแลรักษาป่าธรรมดาเขาก็ทำของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจัดตั้งกองทุนเนี่ยเขาก็สามารถบริจาคเข้ามาได้ และที่3ก็คือภาคเอกชนนะครับเพราะผมเชื่อว่าภาคเอกชนเนี่ยเขาพร้อมที่จะสนับสนุนเขาจะดูแลเพราะผมเชื่อว่าทั่วประเทศเนี่ยใครก็อยากรักษาป่าถ้าเราดูโฆษณาทีวีเนี่ยเห็นจะมีโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องป่าเรื่องการอนุรักษ์มากขึ้น จริงๆจังหวัดน่านเรานะครับของผมเองก็มีมูลนิธิรักป่าต้นน้ำมีองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชองค์สมเด็จพระเทพเป็นประธานนะครับและมีคุณบรรทูลล่ำซำและคณะกรรมการเขาดูแลป่านะครับดูแลทั้งป่าดูแลทั้งคนที่อยู่กับป่าดูแลทั้งหมู่บ้านที่อยู่กับป่าและไม่แค่นั้นนะครับยังดูแลจังหวัดน่านซึ่งมีเขตป่าแต่กองทุนมูลนิธิเนี่ยมันดูแลแต่จังหวัดน่านผมอยากให้มีกองทุนลักษณะคล้ายอย่างนี้นะครับมาดูแลผืนป่าทั่วประเทศนะครับทั้ง22ลุ่มน้ำประเทศเราจะได้มีป่ามากมายนะครับคราวนี้บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ มันจะไปซ้ำซ้อนกับกองทุนที่มันมีอยู่เดิมหรือเปล่านะครับผมก็ไปดูว่ากองทุนที่มันมีอยู่เดิมเนี่ยมันมีกองทุนอะไรบ้างเช่นกองทุนคาร์บอนป่าไม้กองทุนฟื้นฟูภูมิทัศน์ป่าและอาหารยั่งยืนหรือกองทุนอื่นๆนะครับอันนี้ผมคงจะไม่ก้าวล่วงแต่กองทุนที่ผมอยากจะตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นกองทุนที่จะมาอุดรอยรั่วนะครับจะมาอุดรอยรั่วของข้อกฎหมายที่ทำให้คนที่เขาอยู่กับป่าเนี่ยเขามีปัญหาแล้วก็ดูแลชุมชนนะครับเขามีสภาพดีขึ้นเขาจะได้มีความหวงแหนป่ารักษาป่าแล้วก็ดูแลป่าได้อย่างเต็มที่นะครับ คราวนี้คนก็ถามว่าเราจะเอาเงินจากตรงไหนนะครับนอกจากภาครัฐที่จะอุดหนุนภาคเอกชนที่อุดหนุนแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งที่ผมอยากให้คนรักษาน้ำคือเอาเงินจากปลายน้ำมาดูแลต้นน้ำนะครับเงินจากปลายน้ำเอามาจากไหนนะครับ คือเราคงไม่ไปกระทบจากเกษตรกรผู้ใช้น้ำผู้ใช้และอุปโภคบริโภคคงไม่ใช่แต่ภาคอุตสาหกรรมภาคพาณิชย์ที่ใช้น้ำในปริมาณมากๆเนี่ยเราอาจจะมีการออกกฎหมายคำนวณนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเก็บเป็นรายสตางค์ต่อกี่หน่วยก็ว่ามานะครับแล้วก็ส่งเข้ากองทุนเพื่ออะไรเพื่อให้น้ำที่เขาดูแลเนี่ยเขาจะได้ใช้น้ำอย่างประหยัดใช้น้ำอย่างระมัดระวังและอย่างมีคุณค่าไม่ใช่เอาเข้าไปแล้วก็ปล่อยน้ำเสียออกมาหรือใช้น้ำปริมาณมากอย่างน้อยเราต้องให้คนที่มันปลายทางที่เขาใช้น้ำเนี่ยมาดูแลต้นน้ำมากนะครับ มันจะได้สมบูรณ์ทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับแต่ว่าไม่อยากจะให้ไปเอากับพวกเกษตรกรที่มีรายได้น้อยนะครับอันนี้ก็คือแนวทางที่ผมจะนำเสนอในการตั้งกองทุนรักษาป่าต้นน้ำนี้นะครับซึ่งจริงๆมันอาจจะมีวิถีทางอีกหลายอย่างนะครับที่เพื่อนสมาชิกอาจจะเห็นนะครับผมคิดว่าถ้าเราตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเนี่ยเราจะได้มาคิดดูว่าถ้าเราจะมีกองทุนรักษาป่าต้นน้ำเนี่ย เราจะเอาเงินมาจากหน่วยไหนบ้างแล้วก็จะให้คณะกรรมการกองทุนรักษาป่าต้นน้ำเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับผมก็อยากจะล้อเหมือนกองทุนสสเรามีคณะกรรมการระดับประเทศระดับจังหวัดนะครับโครงการต่างๆเข้าไปสู่จังหวัดแล้วก็มาสอดระดับประเทศแล้วก็จัดงบไปดูแลนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงจัดเสนอนะครับโครงการกองทุนรักษาป่าต้นน้ำนี้เข้าสู่สภาเพื่อให้ทางสภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณานะครับกำหนดแนวทางวัตถุประสงค์นะครับนโยบายในการตั้งข้อกฎหมายต่างๆนะครับตามข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่ 49 และ 50 นะครับก็ฝากให้พี่ประชุมได้พิจารณาครับขอบคุณครับ